สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์หุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ โรงพยาบาลพระราม 9 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหุ้น PR9 นั่นเองครับ
โอเคครับ แต่ก่อนจะไปกันต่อเนี่ยต้องขอย้ำเหมือนเดิมตามแหล่งข้อมูลก่อนเลยนะครับว่าเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นการสรุปบทวิเคราะห์เพื่อเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด
สำหรับเรื่องที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะเริ่มจากไอเดียหลักที่น่าสนใจมากๆ ของบทวิเคราะห์ชิ้นนี้กันก่อน จากนั้นเราจะไปเจาะลึกกันที่ตัวธุรกิจของ PR9 ดูว่าเขามีจุดแข็งอะไรบ้าง และมูลค่าในตลาดตอนนี้มันน่าสนใจยังไง และปิดท้ายกันด้วยแผนการลงทุนที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำเอาไว้ครับ
เอาละครับมาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากแนวคิดหลักอันหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยครับ
แนวคิดที่ว่าก็คือ ภาพลักษณ์ของ PR9 เนี่ยเขาถูกมองว่าเป็นโรงพยาบาลระดับพรีเมียมชั้นนำเลยนะครับ ซึ่งก็ดูได้จากภาพที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ทั้งความทันสมัยความน่าเชื่อถือ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นก็คือคำพูดนี้เลย พรีเมียมจริง แต่ราคายังไม่พรีเมียม มันเหมือนเป็นพาราด็อกซ์ที่น่าขบคิดมากๆเลยนะครับว่า เอ๊ะ ของดีระดับพรีเมียม แต่ทำไมราคามันถึงยังไม่ไปตามคุณภาพล่ะ
ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจไอเดียที่ว่าเนี่ยเราก็ต้องมาทำความรู้จักกันก่อนครับว่า จริง ๆ แล้วธุรกิจของ PR9 เขาทำอะไรกันแน่
ธุรกิจหลักของ PR9 เนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า tertiary care ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นการรักษาพยาบาลในระดับที่ซับซ้อนมากๆ เน้นโรคที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางขั้นสูงเลยครับ
ถ้าเรามาดูโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามันมาจาก 3 ส่วนหลักๆ เลยครับ ส่วนแรกก็คือบริการทางการแพทย์ทั่วไปและเฉพาะทาง ส่วนที่ 2 คือกลุ่มที่กำไรสูงมากๆ อย่างพวกศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ มะเร็ง หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้ว และส่วนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือกลุ่มผู้ป่วยต่างชาติที่ตอนนี้กำลังกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ
โอเค แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้ PR9 ได้ยังไง เรามาดูกันต่อเลย ซึ่งแหล่งข้อมูลเขาสรุปจุดแข็งสำคัญสำคัญมาให้ 5 ข้อเลยครับ ที่ทำให้โรงพยาบาลนี้โดดเด่นขึ้นมา
ข้อแรกเลยนะครับ การที่เขาเน้นไปที่การรักษาโรคยากๆ ซับซ้อนๆเนี่ย มันทำให้margin หรือว่าอัตรากำไรมันสูงกว่าโรงพยาบาลทั่วไปเยอะเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นโมเดลเดียวกับพวกโรงพยาบาลระดับท็อปๆเขาทำกัน
ข้อที่ 2 คือเรื่องรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติครับ ที่ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วมาก เรียกว่าเร็วกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งอุตสาหกรรมหลังช่วงโควิดด้วยซ้ำไป
ข้อ 3 อันนี้ก็สำคัญมากคือเรื่องทำเลครับ โรงพยาบาลตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย ซึ่งมันเป็นทำเลทองที่เหมาะมากๆสำหรับการจับกลุ่มลูกค้าพรีเมียมในประเทศ แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์จากต่างชาติด้วย มาถึงข้อที่ 4 ที่น่าสนใจมากๆก็คือ ตอนนี้ PR9 กำลังขยายศูนย์การแพทย์เฉพาะทางที่กำไรสูงๆเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยมันคือโมเดลเดียวกับที่ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง BDMS หรือบำรุงราษฎร์เขาใช้เป็นหัวหอกในการเติบโตเลยนะครับ และสุดท้ายข้อที่ 5 คือทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยจุดแข็งทั้ง 4 ข้อเนี่ยมันมาพร้อมกับ valuation หรือการประเมินมูลค่า ที่บทวิเคราะห์มองว่าเฮ้ยมันยังน่าสนใจกว่าหุ้นโรงพยาบาลใหญ่ๆตัวอื่นในตลาดอยู่นะ โอเค พอเห็นจุดแข็งทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วไอ้จุดแข็งพวกนี้เนี่ยมันจะสะท้อนออกมาเป็นโอกาสทางการเงินในมุมของตัวเลขอะได้ยังไง ตารางนี้แหละครับที่บอกเรื่องราวได้ชัดเจนมาก แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้ดูเลยว่า ถึงแม้ว่า PR9 จะอยู่ในตลาด tertiary care เหมือนกัน และมีการเติบโตของกำไรต่อหุ้น หรือ EPS ที่ไม่ได้ต่างจากคู่แข่งรายใหญ่อย่าง BDMS หรือ BH เลย แต่พอมาดูที่ค่า PE ratio ที่ใช้วัดความถูกแพงของหุ้นเนี่ย จะเห็นว่าของ PR9 มันต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และนี่แหละครับ คือช่องว่างของมูลค่าที่บทวิเคราะห์กำลังพูดถึงอยู่
การผสมผสานกันของการเติบโตที่ดี กับราคาที่ยังไม่แพงนี่แหละครับ คือคุณสมบัติของหุ้นที่เขาเรียกกันว่า GARP หรือ Growth at a Reasonable Price พูดง่ายๆก็คือ เป็นหุ้นเติบโตในราคาที่สมเหตุสมผลนั่นเองครับ ทีนี้พอเราเข้าใจภาพใหญ่ในเชิงพื้นฐานแล้ว เราลองมาดูกันต่อในมุมมองทางเทคนิคกันบ้างดีกว่าครับว่าบทวิเคราะห์นี้เขาเปลี่ยนจากไอเดียมาเป็นแผนการเทรดที่เป็นรูปธรรมยังไง บทวิเคราะห์นี้ไม่ได้จบแค่ปัจจัยพื้นฐานนะครับ เขาให้ภาพกราฟทางเทคนิคมาด้วย ซึ่งถ้าดูจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีการวางแผนมาค่อนข้างชัดเจน มีการตีเส้นกำหนดโซนราคาที่น่าสนใจ ทั้งจุดเข้าซื้อ จุดทำกำไร ไปจนถึงจุดตัดขาดทุนเพื่อจำกัดความเสี่ยงเอาไว้ด้วยครับ
สำหรับโซนที่เขาแนะนำให้เข้าสะสมนะครับ ก็จะอยู่ในกรอบราคาประมาณ 17 บาท ถึง 18 บาท 50 สตางค์ครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงนะครับ จุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเนี่ยเขาแนะนำไว้ที่ 16 บาทถ้วนครับ
ส่วนเป้าหมายในการทำกำไรนะครับ กลยุทธ์ที่เขาให้มาก็คือการแบ่งขายครับ แบ่งเป็น 2 ไม้ ไม้แรก 70%ที่ราคา 26 บาท และอีก 30%ที่เหลือไปขายที่ 28 บาทครับ
ให้สรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ แก่นของเรื่องราวจากบทวิเคราะห์นี้ก็คือ PR9 เนี่ยมีโปรไฟล์การเติบโตแบบโรงพยาบาลชั้นนำแต่มาในราคาของหุ้นที่ตลาดยังให้มูลค่าไม่เต็มที่ หรือยังไม่พรีเมียมเท่านั้นเองครับ
และทั้งหมดนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทวิเคราะห์นี้ครับว่า หรือนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในกลุ่มธุรกิจการแพทย์ ที่ตลาดกำลังมองข้ามไปอยู่หรือเปล่า